วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดในส่วนหัวข้อเรื่องทำไมสายฟรีจึงไม่ควรเอาเพชรไปลงกับตั๋วส้มนะครับ ถ้าน้องดูนะครับตั๋วส้มกับตั๋วดำเนี่ยจุดสังเกตอย่างหนึ่งคือ พอดีพี่ซื้อไปแล้วด้วยนะถ้าน้องเคยซื้อเนี่ยน้องจะรู้ใช่ไหมครับว่า ราคามันเท่ากันเลยนะครับก็คือ220เพชรนะครับแต่ว่าตั๋วดำเนี่ยมันจะมาต่ออีเวนต์หนึ่งก็คือ แค่36ใบนะครับซึ่ง เวลาถ้าเราเล่นนะครับเราก็คือเราจะทำการเก็บสะสมนะครับ ซึ่งถามว่าระยะเวลาในการเก็บสะสมเนี่ย น้องใช้เวลาไม่นานแล้วครับประมาณแค่2เดือนครึ่งน้องก็จะได้ชัวร์ครับตัวดำ1ตัวแน่นอนอย่างพี่นะครับพี่ก็ผ่านเก็บเห็นไหมครับมา2เดือนครึ่งครับแล้วมันบางทีมันก็จะมีแจกนะครับเห็นไหมครับ คิดดูครับพี่เก็บแจกมันมีทั้งหมดอ่ะ16ใบครับได้แถมอีก16ใบ มันคือถามเราจะเอา ทำไมพี่ถึงแบบไม่เคยแบบเอาเพชรไปลงกับตั๋วส้มเลยครับอันนี้คือพี่เก็บนะครับพี่ไม่ได้แบบไป เอาตังเอาเพชรไปลงกับตั๋วส้มสักบาทเดียวเลยนะครับ ถามเพราะอะไรครับให้น้องลองเข้ามาดูครับในแบบนี้พอดีมันมีตอนนี้มันมีเมทัลไนท์ใช่ไหมครับ จริงๆถามเมทัลไนท์มันโอเคไหมพี่ว่าโอเคนะถ้าคนมีแบบตั๋วเหลือ ก็สุ่มได้นะไม่ได้ว่าอะไรแต่ถามพี่ว่าพอดีพี่รอกาโร่กับทัตสึมากิ V2 อะไรอย่างเงี้ยครับพี่กูก็รอได้ไม่เป็นไร เพราะทัตสึมากิอีกนานกว่าจะมาฝ่าจะได้พี่ก็คงได้สักสองตัวแล้วแหละการันตี2ตัวตัวดำแน่ๆแหละ ส่วนเดี๋ยวพี่รอกาโร่ return ก่อนเพราะถามว่าทำไมพี่เอากาโร่ก่อน ถ้าแบบกาโร่พี่ได้แล้วมันตัวเหลือเยอะจริงๆพี่อาจจะมาสุ่มเมทัลไนท์นะครับเพราะว่าพี่อยากได้สถานะ รับ damage กับ เผาไหม้ของมันนะครับเอาไปลงคู่ทีมกันก่อนได้อยู่ครับ และแถมสำคัญการโจมตีธรรมดามันก็ติดเผาไหม้เนี่ยครับชอบตรงนี้แหละ บางคนจะมองแบบแบบ พี่ตัวอื่นดีกว่าก็ใช่ครับไม่ได้เถียงครับแต่ถ้าเราเหลืองก็ค่อยกลับมาเอาดีกว่าเนาะเราเลือกเอาตัวที่มันมีประโยชน์กว่าเนอะให้น้องเข้ามาดูครับในของรางวัลนะครับเห็นไหมครับมันจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9ซึ่ง8ตัวนะครับถ้าน้องไปดูนะครับ มันจะซ้ำอยู่กับตัวนี้ส่วนหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ1ก็จะมีราชาใต้ดินโซนิกวัคซีนแมนด้วงปุริ ราชาทะเลลึกเนี่ย2 3 4 5 6แล้วก็จักรพรรดิเด็ก7ซุปเปอร์ดักชาย8นะครับ สังเกตนะครับตัวที่จะไม่มีใน ตัวดำก็มีแค่แทงท็อปแทงท็อปเราหาได้จากตั๋วเหลืองด้วยซ้ำครับจึงไม่น่า worry นะครับส่วน เกริวกันซุปพี่ก็ว่าแม่งคงไม่มีใครแบบ คือแม่งซื้อตั๋วส้มมาสุ่มเกริวใช่ไหมล่ะครับส่วนใหญ่ก็จะเล็งกันแค่2ตัวใช่ไหมครับ คืออะตอมิกกับทัตสึมากิซึ่งพี่มองว่าจริงๆอ่ะถ้าน้องวางแผนดีๆนะครับน้องจะเรียกว่า หลังๆครับตัวดำพอมันเริ่มออกมาเยอะๆเนี่ยทัตสึมากิกับอะตอมิกนี่ตก meta นะครับ <laughs> ถึงถามว่ามันจำเป็นไหมที่แบบคือกูแบบ กูจะซื้อตั๋วส้มไปทำเพื่ออะไรเพื่อเอาทัตสึมากิกับอะตอมิกเนี่ยซึ่งแม่งเดี๋ยวก็จะตก meta แล้วครับ มันไม่มีประโยชน์นะครับอย่างทัตสึมากิก็จะมีทัตสึมากิ week 2ซึ่งโหดกว่าแล้วอะตอมิกเนี่ยก็อย่างที่บอก มีกาโร่มาแทนครับแล้วถามเราจะได้ใช้ไหมครับก็แทบจะไม่ได้ใช้ครับคือถ้าพี่บอกเลยถ้าพี่ครูสุ่มนี่ก็คือ รอ180สุ่มการันตีดีกว่าครับเพื่อจะเอาเขาเพื่ออะไรครับเพื่อไปให้แบบมันได้โบนัสบวกครบอะครับก็คือให้ครบตัวเงี้ยให้มันแบบ ได้โบนัสจากการแบบมีอะไรเปิดตัวอะไรเงี้ยครับจะดีกว่าเนอะ หลังๆระยะยาวปั้นก็ไม่โอเคแล้วแหละถ้าถามพี่นะ อย่าไปแบบไปเสียเวลาเปลืองกับมันเพราะถามว่าเนี้ย น้องเห็นไหมครับตัวดำเนี่ยมันมีซ้ำถึง8ตัวซึ่งพี่บอกเลยว่า มึงสุ่มตัวดำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมึงได้ครบไอ้8ตัวนี้เดี๋ยวมึงได้ครบจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็ออกจนครบนะครับเพราะถามทำไมหลายคนเคยสุ่มน่าจะมีประสบการณ์นะครับว่าสุ่มๆไปแล้วผลลัพธ์เป็นไงครับ180ใบแม่งไม่ออก SSR ตัวดำเสือกไปออกแม่งไอ้8ตัวที่บอกกล่าวมาเนี่ยครับกลายเป็นว่าสรุป เหมือนน้องซื้อตั๋วส้มครับในราคาตั๋วดำ <laughs> สุ่มตั๋วดำแต่เสือกได้ตั๋วส้ม คุ้มไหมเนี่ย เห็นไหมครับซึ่งถ้าถามน้องมีอย่างล่าสุดเนี่ยตอนที่พี่ กาโร่มาพี่มีเชื่อไหมครับพี่มี160ใบนะครับน้อง เห็นไหม160บวก36เป็น196ถูกไหมครับ ทำไมพี่แบบเป็นคนอื่นเนี่ยคือมี160เนี่ยมันได้กาโร่อะส่วนใหญ่คนก็อยากได้ก่อนใช่ไหมมือลั่นสุ่มครับแล้วถามถ้าเกิดดวงมึงซวยอะครับ สุ่มแม่งไม่ออกอะครับแล้วน้องคิดดูแค่20ใบอะแล้วแบบน้องเป็นสายฟรีอะเติมไม่ได้อะน้องจะรู้สึกยังไงครับ คือถ้าได้ก็โชคดีไปไม่พี่ไม่ว่าโอเคแต่ถ้าเกิดน้องลองคิดครับถ้าเกิดน้องเป็นคนที่แบบดวงแบบโคตรอภิมหาเกลือเค็มมหาสมุทรเงี้ยครับน้องจะรู้สึกไงครับก็คือ ไม่ได้แล้วมันอีกแค่20ใบเองอะ ก็จะได้การันตีอยู่แล้วพี่ถึงเนี่ยแหละครับเป็นปัจจัยที่พี่ทำไมพี่ไม่เสี่ยงครับ คือถ้าเสี่ยงได้ก็ถือว่าโชคดีไปใช่ไหมแต่ถ้าลองคิดดีครับเสี่ยงไม่ได้น้องต้องเสียเวลาแบบ พี่ว่าร่วมๆ2เดือนเลยนะ160ใบเนี่ย จริงๆมันคือไม่ใช่160หรอกมันประมาณ100เดี๋ยวนะ3 6 คูณ 4 4 32 144ใบอะครับฟันเนาะใช้เวลา2เดือนในการเก็บอะครับเราคิดดูครับน้องหมดเพชรไปเท่าไหร่ครับพี่บอกเลยครับประมาณ 30,000 กว่าเพชรไปแล้วอะครับ ซึ่งมันคุ้มไหมครับมันไม่คุ้มไง แล้วยิ่งการเอาแบบเพชรไปซื้อตั๋วส้มเนี่ยแล้วแบบซื้อตัวตกเมตามาจะซื้อมาทำอย่างวะ เห็นไหมครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย แบบพอดีเด็กมันมาถามนะเนี่ยแบบ ทำไมพี่ไม่ซื้อตั๋วส้มวะแบบโอ้โหน้องเอ้ย ถ้ามึงซื้อตั๋วส้มนะระยะหลังเดี๋ยวพอเขามีตัวดำออกมาเรื่อยๆเองจะรู้เลยว่าดวล real time เองสู้ใครเขาไม่ได้มันไม่มีประโยชน์ไง พี่ก็เลยบอกฝากเป็นคลิปเตือนใจใครหลายๆคนนะที่แบบเล่นๆมาแล้วแบบไม่วางแผนครับเอาเพชรไปถลุงกับตั๋วส้มนะครับ หลังๆน้องจะแบบสู้ใครไม่ได้แล้วสุดท้ายน้องก็จะเลิกเล่นนะครับนั่นที่จริงๆอ่ะแบบถ้าเราวางแผนดีๆอดทนสักนิดมันก็จะสู้ใครเขาได้อย่างพี่เห็นไหมครับ ถ้าใครติดตามพี่มาตลอดจะรู้เลยครับแม่งตัวกูมีตัวส้นตีนอะไรนะครับไม่มีนะครับแบบเนี้ยบางที SR กูยังไม่มีเลยครับเพราะแม่งไม่ค่อยได้สุ่มครับ คือสุ่มก็เอาตัวเหลืองไปสุ่มครับได้ก็รวมครับไม่ได้ก็กูก็ดองไว้อย่างนั้นครับ แต่เดี๋ยวพอผ่านไปสักระยะครับเดี๋ยวมันมีตัวดำให้พี่สุ่มครับเดี๋ยวนี้กูจะได้ SR เป็นเข่งเลยครับคือให้กูดวงกุดยังไง SR กูได้อัพแน่ๆ5ดาวต้องมีกันบ้างอะ ถูกไหมล่ะครับ นี่ครับมันเป็นแบบคือสายฟรีมันต้องอดทนนิดนึงอะครับ คือถ้าน้องแบบ ชอบเกิดอาการมือลั่นบ่อยๆแบบแทนที่เราจะรอการันตี180ได้ทั้งดำทั้งส้มเราก็รู้สึกก็คือไม่ได้อะไรเลยครับ ซึ่งพี่ไปนั่งดูคลิปคนทำ YouTube เหมือนกันเนี่ยแม่งก็นั่งด่ามันเกลือบอกมึงรู้ว่าเกลือแล้วมึงจะไปสุ่มทำไมวะ ไอ้เชี่ย บอกดูกูเนี่ยกูรู้ว่าเกลือกูก็ไม่สุ่มกูก็เก็บอะเอาจน180อะแล้วกูการันตีเลยให้มึงแบบให้กูดวงโคตรแบบ อภิมหาจักรพรรดิเกลืออะไรก็ตามแต่มันก็คือได้ถูกไหมเพราะมัน180มันการันตีดีกว่าเราไปแบบ ไปสุ่มก่อนเนี่ยพี่ก็เจอหลายคนเฮ้ยมึงเสี่ยงดีว่าเนี่ยกดไปเถอะได้แน่แต่ถามไอ้ได้ตัวที่มึงอยากได้ไหมล่ะมันไม่ได้ไง ไอ้ได้ตัวหาอะไรก็ไม่รู้เงี้ยใช่ไหมล่ะ เราก็สู้รอที่แบบมันมีการันตี180ตัวที่เราอยากได้มาดีกว่าแล้วเราหมดทีเดียวเราจะได้ไม่ต้องไปเปลืองตั๋วส้มบ่อยๆใช่ไหมล่ะครับ แล้วแถมเราไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเรามาลงกับตั๋วดำแทนดีกว่าซึ่งได้ตัวดีกว่าเห็นๆครับเวลาเอาไปดวล real time เนี่ย ใครไม่มีตัวดำนี้แบบหลังๆ real time ก็สู้เขายากนะครับขึ้นอันดับยากซึ่ง real time เนี่ยพี่ว่ามันมีประโยชน์เยอะนะ เดี๋ยวพี่ก็อาจจะมาทำคลิปในส่วนของ real time ว่าแบบ ตำแหน่งน้อยๆไปตบคนตำแหน่งสูงๆเอาตัวอะไรไปตบนะครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปไว้ให้ดูเนาะ ไงวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็ คงมีแค่นี้แหละครับแต่เดี๋ยวก็ ซึ่ง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ใครก็ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำ สอนอะไรเกี่ยวกับเกม One Punch Man หรือเกมอื่นก็สามารถแนะนำมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ซึ่งถ้าแบบพี่ดูว่ามันเป็นคอนเทนต์น่าสนใจพี่ก็จะทำคอนเทนต์สรุปมาให้นะครับ ส่วนใครที่แบบ อยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เหมือนกันนะ ถ้าแบบพี่อยู่พี่ก็จะตอบคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็ อย่าลืมติดตามกันนะครับขอบคุณครับ